อยู่กับหมอปลายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไม่ได้เจอกับหมอปลาย
เกือบปีได้ไหมคะถึงไหม
จริงวะเนี่ย
ปะ
โอ้แล้วมาครั้งนี้นะมาคุยเรื่องของปีหน้าเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
หรือปีนี้ผมไม่รู้ว่าเทปนี้ออกอากาศเมื่อไหร่นะ
ค่ะ
2568
ค่ะ
ซึ่งใครๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าหมอปลายเนี่ยจะพูดถึงเรื่องดวงเมือง
อืม
เรื่องของอุทกภัยเรื่องของภัยธรรมชาติ
สรุปว่าเรื่องแย่ๆนั่นแหละ <laughs>
เรื่องแย่ๆวันนี้เนี่ยจะมาคุยเรื่องปี 2568 เรื่องของดวงปีชง
ค่ะ
ฮะปีชงมีปีไหนบ้างครับ
อืม
2568
2568เนี่ยคือปีต้นปาจะเรียกปีต้นก็คือปีมะเสงปีมะเสงก็คือปีงูค่ะหลักๆเลยก็คือปีกุล
มาเสง กุล
นะคะปีกุลแล้วก็ปีมะเสงปีตัวเองของเขาแล้วก็จะมีปีวอก
ฮะ วอก
ปีขาน แต่ที่หลักที่สุดเนี่ยคือปีละกา
เอ้าทำไมถึงไปโดนละกาล่ะ
ต้องใช้ทฤษฎีว่า
ครับ
ไก่จิกงูไก่จิกหนอน
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์เลื้อยคลานจะถูกไก่ทำร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยไก่จะเทียบกับครุฑ
อะฮะ
ใครที่นับถือครุฑ
อืม
ใครที่เกิดปีละกาตรงเนี้ยปีนี้ก็จะต้องอยู่หนึ่งในชงด้วย
ครับ อุ๊ยจริงเหรอเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยคือจอก่อนจอก็ละกา
ค่ะ อืม ละกายังไม่ทันหายเลย
ครับ ยังไม่ทันหายเลยละกาโดนอีกรอบหนึ่งแล้ว
อ่ะเดี๋ยววันนี้มีวิธีแก้ให้ด้วยเอาหนักๆเลยคือปีกุลก่อน
กุล
หนักๆปีกุลปีกุลเนี่ยบายขอพูดคำว่า
ครับ
100%
อุ๊ย
100% เนี่ยจะเทียบเท่ากับคนที่เจอปีจอที่ผ่านมา
อือฮึ
เนาะถ้าคนไม่แก้ปีชงยังไงก็ไม่รอดขอใช้คำนี้คำว่ารอดไม่รอดเนี่ยคือเรื่องของการเงิน
ครับ อือฮึ
เรื่องของเศรษฐกิจส่วนตัว
ครับ
การถูกปลดออกจากงาน
อืม
แล้วก็เรื่องของการถูกเรื่องเกี่ยวกับคดีความหรือการถูกยึดอะไรบางอย่าง
อื
จะต้องระวังหนักๆเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ
ม ครับ
รวมกับเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราด้วย
ครับงั้นแปลว่าในคณะรัฐมนตรีหรือว่าในอะไรใครที่เกิดปีกุลนี่แย่ไหม
ก็นิดนึงแต่หลักๆเลยเราจะเห็นว่าประชาชนที่เกิดปีกุล
เหรอ ครับ
จะถูกยึดรถยึดบ้าน
อืม
ติดหนี้สิน
อืม
หรือมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เยอะ
ครับผม
ใช่
โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวมีทางแก้นะมีทางแก้นะ
อืม มีทางแก้มีทางแก้ปีต่อมาก็คือขอให้เป็นปีมะเสง
อะฮะ อืม แล้วก็ปีของเขาเองมะเสง
ค่ะ มะเสงไปขอให้ประมาณ
อา
85% ปีมะเสงด้วยตัวเขาเองเนี่ยหนึ่งคือต้องระวังเรื่องของคำพูด
ครับ อืม
พูดกับใครคือด้วยความมั่นใจจะทำให้คำพูดนั้นอะ
อืม
เข้ามากัดกินตัวเองเพราะว่าจะทำให้หลายๆคนเขาเสียใจเจ็บใจเยอะ
ครับ อืม
แล้วก็จะเป็นปีที่สร้างศัตรูค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
โอ้โฮ
ซึ่งปีมะเสงเนี่ยจะอยู่คู่กับมะโรงแล้วดี
ครับ
นะคะแล้วก็มะเสงอยู่กับมะโรงเนี่ยจะทำให้การเงินดีขึ้นแล้วก็คำพูดเนี่ยเบาลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดปีมะเสงอยู่ใกล้ๆคนปีมะโรงซะแล้วให้คนปีมะโรงพูดแทนเงินจะเข้าแล้วจะไม่เสียเงินแต่ถ้าคนปีมะเสงพูดเองเนี่ยมีแต่เสียกับเสีย
อืม ครับ อะฮะ อ๋อ ครับ อือฮึ
ใช่แต่ว่าคนปีมะเสงเนี่ยก็อยากให้ระวังในเรื่องการใส่สีเสื้อเหมือนกัน
ยังไงครับ
ถ้าใส่เป็นพวกสีแดง
อืม
สีเขียว
อืม
สีแสด
อืม
สีที่มันแซ่บๆพวกเนี้ยค่ะก็คือจะทำให้
ครับ
อารมณ์ของตัวเองเนี่ยแรงปีต่อไปก็คือปีขาลค่ะ
ครับ
ขานไปให้ประมาณ45
45นะ
ใช่ปีขาลเนี่ยจะโดนหนักๆในเรื่องของอุบัติเหตุ
อืม
ที่ทำให้ร่างกายเจ็บ ก็กระดูกหักแขนหักขาหักพวกนี้ค่อนข้างหนักอยู่แต่ว่าสามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดจากความประมาทของตัวเองขาดสติหรือว่าป่วย
ครับ อืม อือฮึ อืม
นะคะหลักๆตรงนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้น่าห่วงเท่าไหร่เราแก้ได้อยู่แหละ
ครับผม
ค่ะวอกก็ถือว่าห่างพอสมควรนะ
ครับ
วอกเนี่ยประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะวอกเนี่ยก็คืออยากให้ระวังในเรื่องของสุขภาพที่มาจากเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
ฝันร้ายนอนไม่หลับแล้วก็ปวดแขนปวดขาปวดตามตัวปวดแบบงงๆเกิดจากอะไรไม่รู้
อืมอืม ครับผม
อะไรแบบเนี้ย
อือฮึแล้วละกาล่ะนี่
ละกาขอแทรกมาอยู่นิดนึงก็คือประมาณ
อะฮะ
40% ถึง 30%
40% เลย
ใช่ค่ะ
แสโอ้นี่แทรกอยู่ประมาณช่วงนี้นะ
แอบแทรกเลย
อยู่ประมาณเบอร์3
ค่ะ
ถูกไหมเรื่องของปีชงเอาเรื่องของปีชงก่อน
อืม ค่ะ
ท่านยมว่าไงมันมีจริงไหมปีชง
คือโดยส่วนตัวปายก่อนนะคะพี่เจปายไม่เชื่อเลยปายไม่เชื่อมาก่อนปายผ่านการไม่เชื่อแล้ว
ครับ อืม ครับ
จนปายได้ผ่านปีชงมาปีหนึ่งช่วงที่
อ้าวปีนี้ไงคุณชงอยู่หรือเปล่า
ใช่ปายชงแต่ปีก่อนหน้าก่อนที่จะเชื่อเนี่ยก่อนที่จะมาทำทุกอย่างเนี่ย
อา ครับ อะฮะ
คือปาย ใช้ชีวิตอยู่นอกประเทศเยอะปายไปอยู่ที่จีนแล้วปายก็ทำงานอยู่แต่กับคนเกิดปีเดียวกันก็คือปีมะโรงเหมือนกันโอ้โหพี่ไม่ไหวเลยทุกอย่างพังพินาศหมด
ครับ อืม อืม ครับ
ใช้ชีวิตอยู่ลำบากคุยกันก็ทะเลาะกันมีแต่ปัญหาไปเจอนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างมันไม่มีความราบรื่นเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม ครับ
ก็เลยคุยกันบอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยเริ่มสอนไปว่าคนจีนเชื่อเรื่องปีชงนะ
อืม อือๆๆๆ
แต่เราเป็นเพื่อนกันเราเลยยังคุยกันอยู่
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยคือถ้าเป็นคนปกติเราคือจะแตกกันแล้ว
อือฮึ
ทำงานด้วยกันไม่ได้เขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าคนจีนเชื่อมากๆในเรื่องของปีชง
อืม อืม
แต่การที่เชื่อเนี่ยก็จะเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธของจีนก็คือพุทธมหายานที่เชื่อ
ครับ อืม
กับศาสนาเขาเรียกว่าลัทธิเต๋า
ศาสนาเต๋า
เป็นเต๋าใช่ค่ะที่เชื่อมากๆซึ่งถึงเวลาแต่ละปีเนี่ยเขาต้องทำพิธีปีชงกันอยู่แล้ว
ครับ อา อือฮึ ครับ
ด้ายแดงที่คนจีนใส่เล็กๆสวยๆเนี่ยมันคือแก้ชงไม่ใช่ใส่สวยๆ
อืม อืม
แต่คนไทยเนี่ยเราเห็นว่าใส่สวยๆเสริมดวง
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยพอเขาเริ่มสอนไปทุกสิ่งทุกอย่างไปเริ่มเอามาใช้ในปีนั้น
อือฮึ
เฮ้ยมันเปลี่ยนมันดีขึ้น
อืม
มันแก้ได้ก็เลย
ครับ
มาแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิเริ่มเรียนรู้ในเรื่องของพวกนี้ซึ่งท่านโยมบอกว่ามันมีอยู่แล้วมันก็เหมือนคนดวงตกนั่นแหละมันเหมือนช่วงเวลาเบญจเพสเหมือนกัน
อือฮึ อืม ครับ
เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ถึงเวลาที่มันหมุนมา
อืม
เราก็เลยโดนเพราะฉะนั้นเรื่องของปีชงเนี่ยท่านยมก็บอกว่ายังไงก็ต้องเชื่อ
อือฮึ แปลว่าท่านยม
แต่ว่าแก้ไม่แก้
คือยังไงแก้ไม่แก้
แก้ไม่แก้ถ้าแก้ถ้ามีการป้องกันทำตามวิธีเขาเราไม่โดนนะ
อืม อืม
เหมือนเราบอกกล่าวแล้วว่าเรามี protection แล้ว
ครับ
เราปลอดภัยแล้ว
อือฮึ
ท่านจะไม่ให้เจออะไรนะแต่ถ้าบางคนก็คือโดนแบบด้วนๆเลยไม่เชื่อก็โดนสิการที่ทำพิธีปีชงเนี่ยเราต้องเรียก
อืม อืม
ไทซุยเนาะของจีนกลาง
ครับ
จะเป็นเทพประจำนักษัตรแต่ละปีซึ่งเวลาไปทำปีชงให้ใคร
อืม ครับ
ปายก็จะต้องไปขอพรจากตรงนั้นก่อนที่จะมาทำพิธีปายจะเดินทางไปจีนก่อน
อะฮะ อา
หรือไปทีหลังเพื่อเอาดวงของทุกคนที่ไปทำพิธีให้เนี่ยไปเพื่อไปถวายท่าน
ครับ อืม
และให้ท่านรับรู้คือถ้าเราไม่เชิญตรงนั้นไม่เชิญเง็กเซียนฮ่องเต้
อือ อืม
ไม่เชิญเทพที่ดูแลชะตาชีวิต
ครับ
เราไม่มีทางที่จะแก้ชงได้
อือฮึ
ก็คือการบอกกล่าวแต่ท่านต้องรู้ด้วยว่าเรามีสัญลักษณ์อะไร
ครับ อืมสัญลักษณ์
ใช่ซึ่งเขาใช้สัญลักษณ์ก็คือด้ายแดง
คืออะไร อ๋อก็จะมีการบอกว่าสัญลักษณ์นี้คือคนที่ผ่านมาแล้วมีการแก้แล้ว
ค่ะ อืม ทำพิธีแล้วใช่ค่ะ
ห้ามยุ่งนี่เด็กฉันว่างั้นเถอะอุ๊ย
ถูกต้อง ถูกต้อง
จริงเปล่าเนี่ย
คนจีนเนี่ยเชื่อแม้กระทั่งว่าปีชงเนี่ยต้องใส่เสื้อชั้นในแดงถุงเท้าแดงชุดนอนแดงเลย
อือฮึๆ
สำหรับคนที่เป็นปีชง
คราวนี้พอมีชงร้ายแล้ว
ค่ะ
มีชงดีไหมครับ
จริงๆชงดีเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยพูดเพราะเราถือว่าการปรับดวงแล้วกับชีวิตของคนเรายังไงมันมีขึ้นมีลงคำว่าดีเนี่ยมันดีอยู่แหละ
อืม ครับ ครับ อืม
ใช่ขึ้นอยู่กับการกระทำตัวและบุญที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยปายมองว่าปีมะเส็งเนี่ยมีโอกาสที่เห็นทั้งขึ้นและลงได้ดีที่สุด
เป็น อืม ครับ เป็นไปได้ใช่ไหมครับว่ามีโอกาสที่คนที่เกิดปีมะเส็งไม่จำเป็นว่าจะต้องชงร้ายทุกคน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อะฮะแต่ยังไงน่ะมีด้ายแดงไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อา ใช่มันเบาเลย
หรือมีการบอกวิธีไว้ก่อนว่าฉันเนี่ยมีการผ่านไปแล้วเพราะคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคุณชงร้ายหรือชงดี
ใช่ค่ะ อืม ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
การที่จะ ชงเนี่ย กับดวงตกเนี่ย
ค่ะ
เช่นอย่างสมมุติว่ามีคนเกิดปีมะเส็ง
ค่ะ
เขาชงใช่ไหม
ค่ะ
ชงก็คือดวงตกใช่ไหม
ค่ะ
มีคนดวงตกโดยที่ไม่ชงไหม
มีค่ะ อันนี้ต้องเข้าใจหลักของการชงก่อน
อืม
หลักของการชงเนี่ยเขาจะเริ่มจาก ตรุษจีนก็คือปีใหม่จีนแต่ทีนี้เนี่ยคนเราเนี่ยมันเกิด12เดือน
ครับ อะฮะ อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเกิดประมาณเดือนมิถุนาเราจะรู้สึกถึงการชงเนี่ยประมาณเดือนเมษาพฤษภา
อืม อา
คนที่เกิดเดือนพฤศจิกาธันวาเราจะมารู้สึกถึงการชงประมาณเดือนกรกฎา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่คนแก้ๆกันอยู่เนี่ยพวกคนที่เกิดเดือนท้ายๆเนี่ยของปีเขาจะรู้สึกว่า
ครับ
ไม่เห็นเป็นไรเลยฉันก็ปกติแต่ถึงเวลาพอคนเลิกคิดเริ่มเลิกพูดกันแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันแย่จังและสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันจะข้ามปี
อืม อืมๆ ครับ
คือมันต้องนับจากเดือนเกิดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดเดือนท้ายๆมันจะข้ามไปทบไปถึงปีหน้า
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่เจพูดตั้งแต่แรกก็คือคนที่เกิดปีละกาคือโดนต่อเนื่องมาเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเกิดช่วงเดือนกลางปี
ครับ อืม
หรือท้ายปีมันถึงทบมาหรือเปล่าอันนี้เขาเรียกว่าชงค้าง
อือฮึ อื
มันก็เลยเป็นเหตุแบบนี้
ม ในเรื่องของชงเนี่ยสมมุติว่าคนดวงตกใช่ไหมเอาเป็นเรื่องดวงตกนะ
อืม ค่ะ อืม
คนดวงตกเนี่ยเกิดจากการสมมุติไม่ไปทำบุญอย่างเงี้ยดวงตกเกี่ยวไหม
อา ค่ะเกี่ยวค่ะยังไงดวงตกดวงตกเนี่ยมันก็คือคนดวงไม่ดี
อืม
คนที่โดนนู่นนี่นั่นมากระแทก
ครับ
ค่ะพอมาเทียบกับปีชงเราแยกกัน2อย่าง
อืม ครับ
นะคะดวงตกแล้วถ้าเกิดเป็นปีชงด้วยเนี่ยมันโดนหลายเท่า
อือฮึ
ก็ถือว่าดึงง่ายตกง่ายขาอ่อนเหมือนคนขาอ่อนปุ๊บล้มทีเดียวแทนที่จะแบบไม่เป็นไรมากแต่ว่ากระดูกหักกระดูกแตกเลยอะไรแบบนี้ค่ะมันก็คูณ2เข้าไปอีก
อืม ครับ อือฮึ อ
อืมื
มแล้วอย่างสมมุติว่าเมื่อมีชงแล้วเนี่ยมันมีปีไหนที่รอดปลอดภัยไหม
สำหรับตัวปายนะ
ครับ
ปายมองว่าคำว่ารอดปลอดภัยเนี่ยแทบจะไม่มีเพราะว่าทุกคนน่ะมันต้องโดนเศษกรรมของตัวเองอยู่แล้วถ้ามองแบบนี้นะ
อืม อือฮึ ครับ
ยกเว้นเสียแต่ว่าคนนั้นน่ะโชคดีจริงๆ
อือฮึ
ใช่
นั่นแปลว่าโชคดีกับเรื่องของชงนี่เกี่ยวพันกัน
เกี่ยวพันกันมันก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรม
ถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะไม่ชงก็ได้
ถูกต้องค่ะ
อุ๊ยเหรอ
ใช่
ผมถามเรื่องการเมืองได้ไหม
อา ค่ะ
ไหวไหมครับ
ลองดูก่อนนะตอบได้ก็ตอบนะ
ได้นะ ผมถามเรื่องการเมืองได้ไหม
<chuckles> ค่ะ
อย่างปี2568ผมเห็นหมอปลายไปตอบในหลายๆที่แล้วผมอยากฟังจากปากจริงๆ
ค่ะ อืม
ปีหน้าเนี่ย จะมีการเปลี่ยนรัฐบาลอีกไหม
ปัจจุบันนี้ไปไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
อยู่ยาวเลยเหรอ แล้วท่านนายกเราล่ะ
ดีนะคะแต่คุณอุ๊งอิ๊งเกิดปีขาลไหมจำไม่ได้
ดีใช่ไหม เออผมไม่แน่ใจใช่ไหม
เนาะใช่ไหมคะเกิดปีขาลค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเกิดปีขาล อ้าวอย่างงี้ก็ต้องมีโอกาสชงด้วย
ก็มี
อะฮะ
ค่ะ
อะฮะอ้าวเหตุบ้านการเมืองสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยเป็นไงบ้าง
อืม แย่นะ
เหรอ หมายถึงเรื่องของ
เรื่องของเศรษฐกิจค่ะ
เศรษฐกิจ อุ๊ยนี่ยังแย่ไม่พออีกเหรอ แล้วเรื่องของภัยพิบัติ
อืม
เป็นยังไงบ้างในปี2568
ไฟไม่ค่อยเยอะเท่าไรค่ะแต่จะหนักเรื่องของดินเรื่องของอะไรถล่มเรื่องของน้ำเยอะ
อุ๊ยดินถล่ม
ค่ะดินถล่ม landslide พวกเนี้ยค่ะ
แผ่นดินไหวเลยไหม
ใช่
อันนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย
ในประเทศไทย
ถึงขนาดรุนแรงขนาดไหน
จริงๆปี67ก็มีอยู่บ้างแต่น้อยแต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ครับ อือฮึ
ปี68เนี่ยค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะที่ที่มีภูเขาเยอะอยากไปเที่ยวภูเขานึกถึงภาคไหน
เออว่ะ
เออ มันก็ชัดอยู่ ค่ะ
อาๆๆๆเพราะฉะนั้นต้องระวังโซนนั้น
ระวังโซนนั้นแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการใช้พวกทรัพยากร
อือฮึ
มันจะเริ่มกลายมาเป็นเรื่องของการสุดขั้ว
สุดขั้ว
สุดขั้ว
ยังไงเอ่ย
ไม่มีคือไม่มีเลย ชาวบ้านต่างจังหวัดขอใช้คำนี้ยกตัวอย่าง
อืม
อาจจะมีไฟบ้างประหยัดไฟกลางคืนก็ดับไฟอยู่เงียบๆแต่
ครับ อืม
ในยุคเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นแบบว่าไม่ใช้ไฟเลย
อืม
ไม่มีการจ่ายค่าไฟ ไฟเข้าไม่ถึง
อืม
หรืออาจจะต้องจุดเทียนไปเลย
อุ๊ยเหรอ
มีแบบนั้นเลยกับอีกแบบนึงก็คือทุกอย่างไม่ใช้อากาศทั่วไป
ครับ อืมดวงชง
อา ค่ะ
ดวงแย่
อืม
แก้ไงครับ
แก้มีวิธีแก้หลายอย่างมากๆวิธีแรกคือต้องไปแก้ปีชง
ครับ อา
นะคะแก้ปีชงเราต้องใส่ด้ายแดง
อืม
ด้ายแดงต้องผ่านการทำพิธีไม่ใช่ด้ายแดงสายสิญจน์ไทยธรรมดา
อืม
สายสิญจน์ไทยก็คือมีลูกประคำขาวๆ
ครับ
แล้วก็ผูกเป็นเปียอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้
อา อะฮะ
นะคะต้องมีการสวดที่เป็นฝั่งจีน
อืม
ถึงจะรอดแล้วก็การที่ทำปีชง
อือฮึ
สิ่งที่คนพลาดมากที่สุดก็คือการเขียนชื่อกับวันเกิด
อืม
การเขียนชื่อกับวันเกิดเนี่ยก็คือเราต้องใช้ระบบจีน
ครับ
ไม่ใช่ระบบไทยแท้
อืม
100% ไทยแท้ก็คือเขียนพศ อย่างเงี้ยเทพจีนไม่เข้าใจ
อืม อืม
เราจะต้องมาเป็นปีพศ ปีคศ
ครับ
19อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็จุดแล้วก็เดือนเกิดแล้วก็จุดแล้วถึงจะเป็นวัน
อืม อืม
อันเนี้ยถึงจะถูกต้องแล้วก็เขียนด้วยว่าตัวเองเกิดปีอะไร
อือฮึ
นะคะ
หมายถึงปีนักษัตร
ใช่ค่ะปีนักษัตรอันนี้ต้องเขียน
อือฮึ การนับปีนักษัตรเนี่ยเราจะนับยังไง
จริงๆนับก็คือวันที่1มกราเริ่มต้นใหม่ได้เลย
เรานับแบบสากลได้เลย
สากลได้เลยค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปนับแบบจีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วสมัยก่อนก็คือเดือนกุมภาตอนนี้มาเริ่มขยับเข้ามาเป็นปลายมกราบ้าง
อะฮะ ครับ อืม อือฮึ
ค่ะแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของการทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำ
ครับ อืม อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการเพิ่มในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าในอดีตชาติ
อืม
ชาติปัจจุบันแล้วบอกทุกชื่อทุกนามสกุลเพื่อเคลียร์ให้หมดเขาจะไม่ยุ่ง
ครับ บอกชื่อและนามสกุลทั้งหมดคือ
เราเคยเปลี่ยนอะไร
อ๋อเอาตั้งแต่ชื่อแรกเลย
ค่ะ ชื่อแรกชื่อเกิด
อา
เลยค่ะเรียงมาชื่อนามสกุลชื่อนามสกุล
แล้วก็ เปลี่ยนมา8ชื่อก็พูดให้ครบ8ชื่อ
ใช่ค่ะเติมตัวอักษรค่าตัวอักษรทิ้งก็ต้องเขียน
เออ อา
จะวนกลับมาใช้ชื่อเก่าก็ต้องเรียงลำดับให้ถูก
อืม
อันเนี้ยเขาเรียกว่าต้นกำเนิดของตัวเองเจ้ากรรมนายเวรเขาจะตีกลับมาทำร้ายเราเพราะว่าเราลืมต้นกำเนิดของตัวเอง
อ๋อ
อา
อย่างผมชื่อเจ
ค่ะ
ไปชื่อบีไปชื่อซีแล้วกลับมาชื่อเจอีกทีหนึ่งเราก็ต้องเรียงอย่างงี้เจ
อา ใช่ เรียงเลย
บีซีเจ
ใช่ค่ะ
อ๋อให้จำได้แล้วต้องบอกปีเปลี่ยนไหม
อา ค่ะ ไม่ต้องค่ะ <chuckles> ไม่ขนาดนั้น
ไม่ต้องแล้ว เชื่อผมเดี๋ยวต้องมีคนมาถาม
เออไม่ขนาดนั้นค่ะ
เออ ไม่ต้องขนาดนั้นนะเขียนแค่ชื่อตามลำดับนะ
ใช่ ค่ะใช่ใช้แค่ตรงนี้นะคะแล้วก็คนที่
อะฮะ อืม
ปีชงหนักๆเนี่ยก็คือกรวดน้ำใช้กรวดน้ำเทลงดินจะดีมาก
ครับ อืม
เน้นการทำบุญด้วยข้าว
อืม
น้ำเปล่าดอกไม้3 อย่างนี้หนักๆนะคะ
ครับ อือฮึ
ส่วนคนที่รู้สึกว่าดวงตก
อืม
แล้วแต่ไม่ได้ชงก็คือเพิ่มพวกหลอดไฟหรือแสงสว่างด้วย
ครับ อา
อา
สมัยนี้นะมีทั้ง LED มีทั้งอะไรต่างๆนานาเอาที่เขาใช้งานได้จริง
ใช่ค่ะ ใช่
เออเทียนก็ยังได้อยู่นะ
เทียนก็ยังได้อยู่แต่มันต้องจุดบ้าง
ได้อยู่ไหม อา
เออ
อ๋อบางทีเขาไม่ได้จุดอะเนาะ
ใช่ค่ะไม่งั้นก็คือ
อะฮะเอาแสงสว่างเลยได้ใช้
ไปถวายถ้าสมมุติอยากถวายเทียนก็คือเทียน1เล่มไปถึงจุด
อา ครับ
ให้มันมีแสงสว่างเลยจะได้จบแล้วก็
อะฮะ
เรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของการที่เรามีของใส่ accessory
อืม
ในการที่เราจะไปเข้ากับทุกๆวันได้
ครับ
นะคะเมื่อกี้ปายบอกเราห้ามสีเขียว
อืม
สีแดงสีส้มนะคะแล้วก็ดำล้วน
ครับ อืม ดำล้วน
ดำล้วนอย่างพี่เจเงี้ยปีชงไม่ควร
อุ๊ยอุ๊ยเสื้อดำไม่ได้เหรอ
หาอะไรมาเติมสักหน่อยให้มัน
อันนี้เฉพาะคนที่ชงใช่ไหม
คนที่ชง
อาๆๆๆครับ
ก็คือหาอะไรมาใส่สักหน่อยหาผ้าหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาคลุมเพื่อป้องกัน
อือฮึ ให้มีสีสัน
ถูกต้องค่ะเรา
อืม